สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายนัดที่ 45 แล้วประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม เริ่มกันที่เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้กับคาร์ดิฟ 0-4 เบรนท์ฟอร์ดชนะทางวัตฟอร์ด 2-0 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์วันนี้เสมอกับโคเวนทรี 1-1 ลูตันทาวน์เสมอมิดเดิลสเบอร์ 1-1 มิลวอลถล่มบริสตอลซิตี้ 4-1 นอริชซิตี้เอาชนะทางเรดดิ้งไป 4-1 เปรสตันนอร์ทเอนด์ชนะทางบาสลีย์ 2-0 ลอตเทแฮมเสมอกับแบล็กเบิร์น 1-1 เชฟเวนครับเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-0 สโต๊กซิตี้แพ้ให้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 0-2 สวอนซีเฉือนเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-1 แล้วก็วีคอมเอาชนะทางบอร์นมัธไป 1-0 เลยทำให้สถานการณ์หลังจากผ่านนัดรองสุดท้ายไปครับแชมป์ก็เป็นของ Norwich City นั่นแหละที่เก็บไป 96 คะแนน รองแชมป์ก็เป็นวัตฟอร์ดครับมี 88 ครับ 2 ทีมนี้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอัตโนมัติในปีหน้านะฮะ ส่วนโซนเพย์ออฟอันดับ 3 4 5 6 ก็แน่ชัดครับ 4 ทีมนี้แน่นอน อันดับ 3 เบรนท์ฟอร์ดมี 84 อันดับ 4 สวอนซีมี 80 แล้วก็อันดับ 5 กับ 6 เป็นบอร์นมัธกับบาร์นสลีย์ที่มีทีมละ 77 คะแนน เดี๋ยวไปดูกันที่โซนตกชั้นหน่อยดีกว่าฮะ สนุกจริงๆครับผม เพราะว่าอันดับที่ 21 ฮะดาร์บี้เคาน์ตี้วันนี้แพ้ไปเนาะแต้มเลยหยุดอยู่ที่ 43 คะแนนก็ห่างจากโซนตกชั้น 3 คะแนนเท่านั้นเองครับ ต้องไปลุ้นวัดดวงกันในนัดสุดท้ายนะฮะ ส่วน 3 ทีมในโซนตกชั้น โอ้ นี่ก็สูสีนะฮะ อันดับ 22 23 24 ลอตเทแฮม เชฟเวนแล้วก็วีคอมมีทีมละ 40 คะแนน แต่วีคอมเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่ารอดครับ เพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่าเพื่อนๆครับ เรียกได้ว่าแทบจะตกชั้นเนี่ย 99.99% ไปแล้วครับ ที่เหลือลุ้นกันในนัดสุดท้ายก็คงจะมีแค่ดาร์บี้ ลอตเทแฮม เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ ซึ่งทีมที่ได้เปรียบมากสุดก็คือลอตเทแฮมยูไนเต็ดครับ เดี๋ยวจะมีเกมนัดตกค้างครับ ถ้าอีกหนึ่งเกมเนี่ยชนะได้ บอกเลยว่าดาร์บี้เคาน์ตี้ปาดเหงื่อแน่นอนครับ มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดที่ยิงไป 30 ประตู เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 5 พฤษภามีเกมนัดตกค้างลูตันทาวน์จะเจอกับทางลอตเทแฮมยูไนเต็ด และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ 46 ในวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมเตะพร้อมกันตอน 6:30 นนะฮะ ก็จะมีบอร์นมัธเจอสโต๊ก บาร์นสลีย์เจอกับนอริชซิตี้ แบล็กเบิร์นเจอเบอร์มิงแฮม บริสตอลพบกับทางเบรนท์ฟอร์ด คาร์ดิฟเปิดบ้านเจอลอตเทแฮม โคเวนทรีเจอมิลวอล ดาร์บี้เจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ มิดเดิลสเบอร์เจอวีคอม นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเปรสตัน ควีนส์ปาร์คเจอลูตันทาวน์ เรดดิ้งเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ แล้วก็วัตฟอร์ดจะพบกับทางสวอนซีซิตี้